คุณเคยหยุดคิดถึงพลังที่น้ำมีในชีวิตบ้างไหม ของเหลวที่เรียบง่ายและสำคัญนี้ไม่ได้เป็นเพียงวิธีดับความกระหายของคุณเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งของสุขภาพพลังงานและการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่อาจดูเรียบง่าย แต่จำเป็นต่อสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีของเรานั่นก็คือการดื่มน้ำอย่างถูกต้องคุณรู้หรือไม่ว่าคนส่วนใหญ่ ไม่ทราบวิธีเติมน้ำที่ถูกต้อง อยู่กับฉันจนจบวิดีทัศน์โอนี้เพื่อเรียนรู้วิธีเปลี่ยนการกระทำของการดื่มน้ำ ให้เป็นพิธีกรรม เพื่อสุขภาพและความปรองดองอย่างแท้จริงตามคำสอนของพุทธศาสนาโบราณก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์วิดีโอและสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อรับเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจเพิ่มเติม การดื่มน้ำอาจดูเหมือนเป็นเรื่องๆในทุกๆวันแต่ความสำคัญของน้ำนั้นไปไกลเกินกว่าที่เราจินตนาการได้ ในพระพุทธศาสนาน้ำถือเป็นองค์ประกอบศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ในทุกรูปแบบเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์การต่ออายุและความสมดุลเมื่อเราบริโภคน้ำด้วยความตั้งใจและด้วยความเคารพเรากำลังให้เกียรติร่างกายของเราและความเชื่อมโยงกับโลกรอบตัวเราการจิบแต่ละครั้งสามารถเป็นการดูแลตัวเองและเป็นเครื่องเตือนใจว่าสุขภาพเริ่มต้นจากทางเลือกที่ง่ายที่สุด คำสอนทางพุทธศาสนาเชิญชวนให้เรามีสติสัมปชัญญะในการดื่มน้ำให้ปรากฏในขณะนั้น เมื่อเราดึงความสนใจไปที่การกระทำของการดื่มเราจะเปลี่ยนการกระทำนั้นให้กลายเป็นสิ่งที่ทรงพลังการจิบแต่ละครั้งเตือนเราว่าน้ำไม่เพียงช่วยดับความกระหายของเราเท่านั้นแต่ยังช่วยชำระล้างทำความสะอาดและฟื้นฟูร่างกายของเราอีกด้วยการดื่มอย่างมีสติเป็นการบำรุงทั้งร่างกายและจิตใจทำให้เกิดวงจรแห่งความสามัคคีภายใน การดื่มน้ำโดยอัตโนมัติโดยไม่ใส่ใจอาจทำให้เราขาดประโยชน์ที่แท้จริงของน้ำได้เมื่อเราเสียสมาธิเราก็พลาดโอกาสที่จะได้รับพลังงานฟื้นฟูจากน้ำดังนั้นการดื่มน้ำอย่างตั้งใจจึงเป็นแนวทางปฏิบัติง่ายๆที่สามารถนำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มาสู่สุขภาพร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเราได้ทำให้ช่วงเวลานี้เป็นพิธีกรรมแห่งความเอาใจใส่ และความกตัญญูโดยให้แต่ละจิบช่วยเสริมความมีชีวิตชีวาและความสมดุลของคุณ การแสดงความกตัญญูมีพลังในการเปลี่ยนแม้แต่ท่าทางที่เรียบง่ายที่สุดให้กลายเป็นสิ่งพิเศษก่อนที่จะดื่มน้ำสักแก้วใช้เวลาสักครู่เพื่อหลับตาและขอบคุณสำหรับของเหลวที่สำคัญนี้การหยุดแสดงความขอบคุณเล็กน้อยนี้จะช่วยยกระดับจิตสำนึกของคุณทำให้การดื่มน้ำเป็นพิธีกรรมแห่งการฟื้นฟูอย่างแท้จริงปรมาจารย์ทางพุทธศาสนาสอนเราว่าการนำความกตัญญูมาสู่การกระทำในแต่ละวันเราจะเปลี่ยนการรับรู้และเพิ่มพลังด้านบวกของเรา เมื่อเราดื่มน้ำด้วยใจสำนึกรู้คุณเราได้รับสารอาหารมากกว่าแค่ร่างกายความกตัญญูปลุกจิตวิญญาณของเราเตือนเราว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่าเชื่อมโยงกับธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดการจิบแต่ละครั้งกลายเป็นโอกาสในการแสดงความเคารพต่อความสัมพันธ์นี้ โดยตระหนักถึงความมีน้ำใจของโลกในการมอบทรัพยากรที่จำเป็นนี้ให้กับเรา การดื่มน้ำง่ายๆด้วยความขอบคุณนี้จะสร้างวงจรแห่งความกลมกลืน ทั้งภายในและภายนอกเมื่อตระหนักถึงความสำคัญของท่าทางนี้คุณจะปรับตัวเข้ากับพลังแห่งความเป็นอยู่ที่ดีและความสงบสุขราวกับว่าทุกครั้งที่จิตคุณจะดูดซับไม่เพียงแต่น้ำเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสมดุลและความเงียบสงบที่เป็นสัญลักษณ์อีกด้วยเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของคุณให้เป็นพิธีกรรมแสดงความขอบคุณและรู้สึกว่ามันจะส่งผลต่อสุขภาพและการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณได้อย่างไร อุณหภูมิของน้ำที่คุณบริโภคอาจมีผลกระทบมากกว่าที่คุณคิดตามคำสอนของพุทธศาสนาการดื่มน้ำที่อุณหภูมิห้องเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ในการปรับสมดุลร่างกายน้ำเย็นนอแม้จะทำให้สดชื่นในบางครั้งแต่ก็อาจทำให้ระบบย่อยอาหารเกิดอาการช็อกขัดขวางการทำงานตามธรรมชาติและอาจส่งผลต่อสุขภาพเมื่อเวลาผ่านไปราวกับว่าคุณกำลังขัดขวางการไหลเวียนของพลังงานตามธรรมชาติที่ร่างกายต้องการเพื่อให้ทำงานได้ดี เมื่อน้ำอยู่ที่อุณหภูมิห้องร่างกายจะดูดซึมได้ราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นระบบย่อยอาหารจะทำงานประสานกันอำนวยความสะดวกในการย่อยอาหารและช่วยรักษาการไหลเวียนให้สมดุลหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างฉับพลันลองจินตนาการว่าร่างกายของคุณเป็นเครื่องจักรที่ละเอียดอ่อนซึ่งต้องการเชื้อเพลิงในปริมาณที่เหมาะสม และน้ำที่อุณหภูมิที่เหมาะสมคือสิ่งที่ทำให้กระบวนการนี้ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบ การดื่มน้ำที่อุณหภูมิที่เหมาะสมอาจดูเหมือนเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่มันสร้างความแตกต่างอย่างมากต่อสุขภาพโดยรวมของคุณการเลือกน้ำอุณหภูมิห้องเป็นการให้การสนับสนุนร่างกายที่จำเป็นเพื่อให้ร่างกายทำงานได้ดีที่สุดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ทำ ด้วยความสนใจและความตระหนักรู้มีพลังในการเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันและเสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีของคุณดังนั้นครั้งถัดไปที่คุณดื่มน้ำ ให้เพียงพอให้เลือกอุณหภูมิที่เหมาะสม และสัมผัสได้ว่าร่างกายของคุณตอบสนองอย่างไรด้วยความขอบคุณ ความบริสุทธิ์ของน้ำที่เราบริโภคถือเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสมดุลของร่างกายและจิตวิญญาณของเราในพุทธศาสนาน้ำเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และการต่ออายุและการดื่มน้ำสะอาดที่ปราศจากสิ่งเจือปน ถือเป็นการแสดงความเคารพตรงเมื่อเราปล่อยให้น้ำที่ปนเปื้อนหรือเติมสารเคมีเข้าสู่ระบบของเราเรากำลังรบกวนการไหลเวียนของพลังงานตามธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงโดยไม่ได้ตั้งใจ การเลือกน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คือการตัดสินใจอย่างมีสติซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเป็นอายุที่ดีของเราการกรองการต้มหรือการค้นหาแหล่งน้ำที่เชื่อถือได้เป็นขั้นตอนเล็กๆที่สร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ลองจินตนาการว่าร่างกายของคุณเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์และน้ำที่คุณใช้คือสิ่งที่ชำระล้างและรักษาวัดแห่งนี้ให้กลมกลืนกันยิ่งน้ำบริสุทธิ์มากเท่าไรหน้าที่ของน้ำ ก็จะลำเลียงสารอาหารและกำจัดสารพิษก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น การใส่ใจกับคุณภาพน้ำคุณกำลังสร้างสุขภาพที่ยั่งยืน และเชื่อมโยงกับร่างกายของคุณอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่การดับกระหายเท่านั้น แต่ยังเป็นการเคารพความสำคัญขององค์ประกอบสำคัญนี้ ด้วยการจิบน้ำบริสุทธิ์ทุกครั้งเป็นโอกาสในการเสริมสร้างความมีชีวิตชีวา และช่วยให้ร่างกายของคุณทำงานได้อย่างสอดคล้องกันอย่างเต็มที่ ดังนั้นดูแลคุณภาพน้ำที่คุณใช้และปล่อยให้มันทำงานตามที่คุณต้องการ ความสมดุลของการใช้น้ำเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพ ให้แข็งแรง ในศาสนาพุทธความสมดุล ถือเป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของชีวิต และยังใช้กับการกระทำง่ายๆของการดื่มน้ำ โดยมันไม่เกี่ยวกับการดื่มให้มากที่สุด แต่เกี่ยวกับการฟังสิ่งที่ร่างกายต้องการสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและการค้นหาจุดสมดุลนี้เป็นพื้นฐานของความเป็นอยู่ที่ดีการเรียนรู้ที่จะฟังสัญญาณจากร่างกายของคุณเป็นก้าวแรก ในการรักษาความสามัคคีนี้ การดื่มน้ำมากเกินไปอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณได้จริง เมื่อเราบริโภคเกินความจำเป็นไตจะทำงานหนักเกินไปและทำให้อิเล็กโทรไลต์เจือจาง ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของร่างกายอย่างเหมาะสมความไม่สมดุลนี้อาจทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าเวียนศีรษะ และรู้สึกไม่สบายอื่นๆ ดังนั้น การให้ความชุ่มชื้นแก่ตัวเองจะต้องมีสติหลีกเลี่ยงสิ่งสุดโต่งและเคารพจังหวะของร่างกาย เคล็ดลับคือการปรากฏตัวและเอาใจใส่ ต่อสิ่งที่ร่างกายขอหากคุณรู้สึกกระหายน้ำแต่ถ้าไม่ก็อย่าบังคับตัวเอง ให้ดื่มเกินความจำเป็นเช่นเดียวกับหลายๆ ด้านของชีวิตการบริโภคน้ำ ต้องได้รับคำแนะนำจากความสมดุลการหามาตรการที่ถูกต้องนี้จะช่วยบำรุงร่างกายของคุณอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดส่งเสริมสุขภาพที่สมบูรณ์และยั่งยืน การดื่มน้ำเป็นมากกว่าการดับกระหายเป็นโอกาสในการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ และพลังงานรอบตัวเราอีกครั้งเมื่อใดก็ตามที่เป็นไปได้ให้ใช้เวลาสักครู่เพื่อดื่มน้ำในสภาพแวดล้อมที่สงบ และเป็นธรรมชาติ เมื่อเราทำเช่นนี้เราไม่เพียงดูดซับน้ำเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสงบ และการเยียวยาที่ธรรมชาติมอบให้ด้วยขณะที่น้ำไหลผ่านแม่น้ำภูเขา และน้ำพุจะนำพาแก่นแท้ของโลกและการบริโภคน้ำดังกล่าว เราจะเชื่อมต่อกับพลังงานที่สำคัญนี้อีกครั้ง ลองจินตนาการถึงพลังแห่งการดื่มน้ำจากน้ำพุหรือลำธารท่ามกลางธรรมชาติ ท่าทางที่เรียบง่ายนี้สามารถเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู และความสงบภายในได้สัมผัสสายลมอ่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหล และจิบเครื่องดื่มอย่างมีสติก็เหมือนกับการเติมพลังให้กับจิตใจอย่างไรก็ตามจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแน่ใจว่าน้ำมีความปลอดภัยสำหรับการบริโภคโดยทำให้น้ำบริสุทธิ์เพื่อขจัดสิ่งเจือปนใดๆ และทำให้ได้รับคุณประโยชน์ โดยไม่มีความเสี่ยงต่อสุขภาพ แม้ว่าคุณจะอยู่ห่างไกลจากธรรมชาติคุณก็สามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์นี้เข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณได้เมื่อดื่มน้ำ ให้จินตนาการถึงต้นกำเนิดความบริสุทธิ์และพลังการรักษาที่น้ำได้รับการจิบแต่ละครั้งสามารถเป็นแนวทางในการปรับตัวเอง ให้เข้ากับธรรมชาติคืนความสมดุลและเคารพต่อกระแสแห่งชีวิตตามธรรมชาติการเชื่อมต่อกับธรรมชาติผ่านทางน้ำเป็นวิธีปฏิบัติง่ายๆที่สามารถเปลี่ยนสุขภาพกายและสุขภาพจิตของคุณเติมเต็มการเดินทางของคุณด้วยความสงบและการฟื้นฟู การดื่มน้ำโดยไม่มีสิ่งรบกวนสมาธิถือเป็นการแสดงตนและเชื่อมโยงกับร่างกายของคุณเองท่ามกลางความเร่งรีบที่เราอาศัยอยู่เป็นเรื่องปกติที่เราต้องทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันโดยไม่สนใจว่า เรากำลังทำอะไรอยู่รวมถึงสิ่งง่ายๆอย่างน้ำดื่มด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อเราหยุดครู่หนึ่งและมุ่งความสนใจไปที่การกระทำนี้เรากำลังเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เชื่อมโยงจิตใจและร่างกายอีกครั้งและเพลิดเพลินไปกับประโยชน์ของการปฏิบัตินี้อย่างเต็มที่มากขึ้น การดื่มน้ำอย่างมีสติไม่เพียงแต่ให้ความชุ่มชื้นแก่ร่างกายเท่านั้นแต่ยังดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นอีกด้วยซึ่งช่วยในการย่อยอาหารและความสมดุลโดยรวมช่วงเวลาแห่งการปรากฏตัวนี้ทำให้เกิดความแตกต่างเมื่อเรามุ่งความสนใจไปที่ปัจจุบันร่างกายของเราจะตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นมันเหมือนกับว่าคุณกำลังดูแลตัวเองในระดับที่สูงขึ้นแสดงความรักและความเคารพต่อตัวเอง การดื่มน้ำโดยไม่มีสิ่งรบกวนสมาธิเป็นเพียงกิจวัตรเล็กๆน้อยๆในการดูแลตนเองเป็นการหยุดพักจากความวุ่นวาย ในชีวิตประจำวันที่จำเป็นการจิบแต่ละครั้งจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าร่างกายของคุณสมควรได้รับความสนใจและการดูแลเอาใจใส่ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณดื่มน้ำให้ใช้เวลาสักครู่เพื่อนำเสนอให้เต็มที่ และรู้สึกถึงความแตกต่างที่ส่งผลต่อพลังงานและสุขภาพของคุณ การดื่มน้ำอย่างถูกต้องเปรียบเสมือนการทำให้ร่างกายของเราทำงานเหมือนเครื่องจักรที่ปรับมาอย่างดีน้ำทำหน้าที่เป็นพาหนะนำสารอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนอกเหนือจากการทำหน้าที่กำจัดสารพิษที่สะสมอยู่หากไม่มีปริมาณน้ำที่เหมาะสมกระบวนการนี้จะช้าลง และไม่มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งอาจส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเราได้ ดังนั้นการดื่มน้ำให้เพียงพอจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสานกันมากขึ้น ลองจินตนาการว่าทุกเซลล์ในร่างกายเป็นเหมือนต้นไม้เล็กๆที่ต้องการน้ำเพื่อการเจริญเติบโตเมื่อคุณได้รับน้ำเพียงพอเซลล์ จะดูดซับสารอาหารได้ดีขึ้นช่วยให้อวัยวะและระบบต่างๆของคุณแข็งแรงขึ้นในขณะเดียวกันน้ำก็ช่วยขจัดสิ่งสกปรกทำความสะอาดร่างกายและป้องกันโรคต่างๆดังนั้นการดื่มน้ำให้เพียงพอจึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสุขภาพเท่านั้นแต่ยังรวม ถึงการรักษาสมดุลของร่างกายด้วย ทุกครั้งที่คุณดื่มน้ำหนึ่งแก้วจำไว้ว่าคุณกำลังดูแลทุกส่วนของร่างกาย การกระทำง่ายๆนี้ช่วยสร้างรากฐานของสุขภาพที่แข็งแรง ช่วยให้คุณมีชีวิตที่มีพลังงานและพลังงานมากขึ้น การดื่มน้ำถือเป็นการลงทุนกับตัวเอง และทำให้มั่นใจว่าร่างกายของคุณมีสิ่งที่จำเป็นในการทำงานอย่างดีที่สุด น้ำคือตัวช่วยที่ดีที่สุดต่อสุขภาพของไตของเราอวัยวะเหล่านี้ เป็นตัวกรองร่างกายที่แท้จริง ซึ่งทำหน้าที่กำจัดสารพิษทางปัสสาวะเมื่อเราดื่มน้ำไม่เพียงพอจะทำให้ไตทำงานหนักเกินไปและทำให้สุขภาพของเราตกอยู่ในความเสี่ยง ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาต่างๆ เช่น การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหรือแม้แต่การก่อตัวของนิ่วในไตการดื่มน้ำให้เพียงพอเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ร่างกายของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพพอและดีต่อสุขภาพ ลองนึกภาพไตของคุณเป็นระบบกรองที่ต้องการน้ำเพื่อทำหน้าที่ของมันหากไม่มีน้ำ ก็จะไม่สามารถขจัดสิ่งสกปรกออกจากเลือดได้อย่างเหมาะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดสารพิษสะสมในร่างกายได้การดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยส่งเสริมการทำงานของไตรักษาสมดุลและป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาร้ายแรงเช่นนิ่วในไต ซึ่งอาจสร้างความเจ็บปวดอย่างยิ่งและเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณได้ ดังนั้นการดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม จึงเป็นวิธีที่ง่าย และมีประสิทธิภาพในการดูแลระบบทางเดินปัสสาวะและสุขภาพโดยรวมของร่างกายน้ำทุกแก้วที่คุณดื่มถือเป็นอีกก้าวหนึ่งสู่อนาคต ด้วยความมีชีวิตชีวาพลังงาน และความกังวลเรื่องสุขภาพน้อยลงเปลี่ยนนิสัยการให้น้ำแก่ตัวเองเป็นการแสดงความรักต่อตนเองดูแลไตและร่างกายทั้งหมด น้ำเป็นมากกว่าของเหลวในการดับกระหายเธอเป็นพันธมิตรที่แท้จริงในการเดินทางอด้านสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีของเราการบริโภคน้ำอย่างถูกต้องไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายชุ่มชื้นแต่ยังเชื่อมต่อกับกระแสแห่งชีวิตตามธรรมชาติอีก ด้วยคำสอนทางพุทธศาสนาเตือนเราถึงความสำคัญของการเห็นคุณค่าของทรัพยากรที่จำเป็นนี้ส่งเสริมการฝึกสติที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรา ตอนนี้คุณรู้วิธีดื่มน้ำอย่างมีสติและดีต่อสุขภาพแล้ว ลองนำบทเรียนเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดูใหม่ ลองนึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เช่นการดื่มน้ำด้วยความขอบคุณ หรือการอยู่เคียงข้าง ในขณะทำเช่นนั้น สามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณกับองค์ประกอบสำคัญนี้ได้อย่างไร และจำไว้ว่าคุณสามารถเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในชีวิตของคุณได้ ดังนั้นฉันขอเชิญคุณแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในความคิดเห็นด้านล่างน้ำสร้างความแตกต่าง ในชีวิตของคุณอย่างไร และอย่าลืมติดตามช่องเพื่อรับเนื้อหาเพิ่มเติมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับความเป็นอยู่ที่ดี และการเติบโตส่วนบุคคลของคุณเจอกันในวิดีโอหน้า และขอให้การจิบน้ำแต่ละครั้งกลายเป็นการเฉลิมฉลองของชีวิต